ก็แกบอกให้ไปเปิดให้ทีปิดไว้หมด
อืม
แต่ที่ฉันไป นั่นกันบ่อย มีใครรู้หรอก
อืม
แกมาแกไม่ยอมเขียนหวยเลยแกบอกไม่เขียน
ที่ มา อืม
ก็เขียนแล้วก็อีกไม่ไป
ไป เนื้อไปคือไปอะไปอยู่แต่ว่าแกบอกว่าไปเอาที่นู่นเลย
อืม
คือเขาไม่รู้เขานัดกันยังไงแล้วเขารวมตัวกัน3-4 คนอะ
มันเงียบ
มีน้องน้อย
นะ
มีปู่มุจลินมีปู่ตาทิพย์
อ่า
แล้วก็มีตาเซ
จะไปที่นู่นเลยไปรวมตัวกันที่นู่น
โอ้ จ้ะ
บอก ศาลปู่มุจลินน่ะยังไม่ต้องไปอ่ะ
อืม
ฉันปวดขาโทษเด้อ
เขาบอกกันอย่างเงี้ย
ปวด
ก็เลย
จ้ะ
เวลางอปวด
อะไรแล้วมันโทรหาไอ้นางให้กูด้วยว่ะ
อ๋อโอ้แต่ขนลุกเอ้ยพูดตั้งแต่เซขนลุกเลย
โทรหากูได้โทรไปเบอร์หนึ่งก็ไม่ติดเอา
อืม จ้ะ
โทรไลน์ก็ไม่ติด
จ้ะ
ไม่มีคนรับ ก็เลยโทรเบอร์นี่
นี่เนี่ยแต่ก็อย่าง ก่อนนี้ไม่
ก็ยังในเกตจับลอตเตอรี่ให้2 ใบเลย บอกว่าตามาซื้อมาได้ป่ะ
อ๋อให้ตาจับลอตเตอรี่ให้เมื่อเช้า ให้ดูดู โอ้ยขนลุกตาม ว้ายได้แล้ว
ก็เลย
อืม
ก็บอกเอาย่างละใบก็พอว่ะ
ค่ะ
เพื่อมันถูกรางวัล
โอ้โหตาเซ จับให้ ถูกให้รางวัลไหนก็ได้เนาะขอให้เป็นรางวัล
หมอบอกว่าเดี๋ยวมึงไปนู่นเดี๋ยวกูจะบอกให้มึงซื้อว่ะ
จ้ะ อืม
อีรู้นั้นไปปูนุจรินให้มาซื้อบนถนนได้ชนรถสิโคย724ยังจำได้เลยปู่นุจรินให้มา
วันไหน มา
ให้มาแล้วให้มาซื้อที่ศาลตาเซ
แล้วให้มาหา
อ
ให้มาซื้อสาร
นะ ผมก็
ืม
ตะเซ
ลากยาวมาจากศรีสะเกษ
จ้ะ
ไอ้วัดตะส่ง
เขามา สีขอมาเนี่ยโอ้ย
อืม ที่ไหนแกก็ไม่ให้ซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
เฮ้ย
อืม
ไม่มี
มึงมาที่นี่ ซื้อบนถนนเนี่ย
น่ะ
ศาลตาเซแต่ก่อนมันลอตเตอรี่มันมากใช่ไหมล่ะ
เนี่ยลอตเตอรี่ก็มีขายแล้วมั้งมันเงียบอะเนาะ
จ้ะ
มีน้อย
มีแต่มีน้อย
ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะมีอยู่ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ จ้ะ
คน
จ้ะ
ถ้าไป
ไม่ค่อยไปใช่ไหมล่ะ
วันธรรมดามันไม่ค่อยมีหรอก
มันมีอยู่แต่ว่ามันมีน้อยแม่มันไม่เหมือนตอนนั้นนะ
ตอนนั้นมันบูมเนาะ
จ้ะ
ถ้ามีคนมาก็เขายาย แก๊สจะโทรไปบอกให้มา ถ้ามีอาจารย์ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมานะ
มึงก็ แกจะสื่อยังไงทั้งอย่างแหละ
จ้ะ
แกจะให้สารแกดังกลับมากลับคืนเนี่ย
จ้ะจ้ะ
ที่แกให้ไปที่นี่เนี่ยที่แกพูดนี่
จ้ะ
แต่ก็ตีความหมายแกออกว่า แกเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าเกิด อะไรก็จะให้แต่ผมไปช่วยแต่ผมไปช่วยหลายรอบแล้วมัน
อืม
มันไม่ใช่ใกล้ๆ
<laughs>
นั่นแหละ
มันไกล
นี่หมอว่า
วิ่งกัน
ตาต้องให้ค่าน้ำมันแล้วนะตาต้องให้ค่า
ต้องอด
วิ่ง
น้ำมันเด้อตาเด้อ
วิ่งกันจน
แล้วก็ไปปุบปับตังก็ไม่มี
อืม
เพิ่งจะออกไปแม่น
ก็มีนี่ ก็มีเพิ่ง นั่นมันนี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งซื้อ
ติดต่อแม่ไม่ได้เนาะก็จะได้โทรหาแม่
ก็ยังบอกว่ายังไม่น่ารีบซื้อมาเพราะไว้ใช้ไว้กินก่อน หวานไหม
นี่แหละ จะได้ไล่ยุงไล่
นี่ไล่ไอ้เนี่ยโอ้
จ้ะ
ไล่ยุงเลยแกไล่
ไล่แมงวีไล่แมงวีไล่แมงวี
มันมีจอตาแกแล้วตาแกไม่ดีมันมีก็จอ
อืม
โอ้ยฉันก็ไม่อยากไปไหนไกลๆปวด